คุณจ้าแม่ได้อยู่สองหมื่นกว่าเนี่ยล่ะ
โอ้ยดีใจนำเด้อค่ะ
อุ้ยแม่นแม่นคักเนาะเลขทูบแม่เนาะ
จ้าแต่ว่าแม่ก็ได้โตดเมื่อคืนนี่ฝันได้หอไปกลางน้ำแม่ละตีห้าสี่ศูนย์
สามตัวอีกแล้ว
อ้าว
แม่ได้โตดแต่ว่ามันออกห้าศูนย์สี่ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ได้โตด
โอ้
อาศัยละเด็กเรา
ซื้อห้าสี่ศูนย์แล้วก็เก้าสี่ศูนย์
เออ
ครับ
จ้า
แต่ว่าแม่ปล่อยให้ทางช่องมาละเก้าสี่ศูนย์เนาะเป็นเลขทูบบ่จ้า
เป็นเลขทูบ
ออกสามงวดอะเด้ออกทางช่อง แต่ว่าออกอันหลังหลังหนาก้อนหนานี่จักงวดละแม่
จ้ะเต้นเต้นปีใหม่มันถึงกับบ่ถึงงวดเดียวเท่านั้นล่ะ
ปีเดียว
โอ
ไอปีหนึ่งหลุดงวดเดียว้นะแม่เนาะ
โถเขาเลขทูบอย่างเดียวนี่บ่แม่
จ้ะ จ้าเขาเลขทูบแล้วค่ะกับเขาเลขฝันนะแม่แม่ละฝันได้หอไปเลยหอไปกลางน้ำมันนะแม่ละตีหาสี่ศูนย์
โอ้ค่ะ
แม่ก็เอาแต่หาสี่ศูนย์แม่ไม่ได้เอาหาศูนย์สี่แหม
ผมก็ทำบุญหลายเนาะ เออหนูโทรหาแม่ว่าสิย้ำโค้งสุดท้ายแล้วเมื่อวานนี่สงสัยบ่มีสัญญาณโทรบันได้ก็บ่ติด
จ้าจ้าแม่นอยู่ค่ะ
อืม
ขอโทษ ไปขั้นไปไป
เอ้ ย
ยานแหม
ค่ะ
อืมเพราะว่า
โหจุดทูบแม่นมาก
จ้า จังค่อยอั่นจุดเอาไหม
แม่จุดธูปอันปู่เวทนี่ตลอดเลยแม่นบ่ค่ะ
บูชาปูเวศมาไว้
อื
ไว้ตั้งบักไล่นี่กุ้มปีโน่นล่ะ
ม จ้า
ค่ะก็ยังดีอยู่ดอกพ่อได้ทำบุญ
โอ้
เขาถือกน้ำหลายบ่แม่รอบนี่
จ้า
โอ้
ถือน้ำลายอยู่
แม่ก็สิไปทำบุญอีก
จ้า ได้ทำบุญเสร็จละ
โอ้ย FC ว่าให้ตามว่าสันได้สามตัวเนาะแต่ว่ากับเขาอยู่เก้าสี่ศูนย์หกสี่ศูนย์เนาะแม่ให้มา
จ้า จ้า แล้วมันออกอันหาศูนย์สี่วันนี้อุ้ยแม่
แม่นอัน
แม่มาฝันแม่ก็เลยเอาหาสี่ศูนย์แหม่แม่บอกแม่บ่ได้กลับแม่แม่บ่ได้กลับแม่เอาตรง
ค่ะ โอ้ย
มันได้หอไปใดดูหอไปกลางน้ำแม่น้ำกว้างกว้างอยู่กลางแม่น้ำเลยแหม
เนาะ อืม
โอ้ยฝันในหอยังได้เป็นหายังนั่นแหมแต่ว่าเออแล้วเป็นจังซี่แหมเออก็ยังดีอยู่ดอกมันเข่าอยู่เนาะ
แม่ก็เลยเอาหาซะอีก
จ้า
ปาดหมู่บ้านนี่อันคนหลายหลายหนูเขาวัดบ่ได้ อันมันสองกิโลพะเนอรถติด
เพราะว่าแต่แต่แม่ออกมากันมอเตอร์ไซค์เนาะส่วนสิออกวิทย์เกือบชั่วโมงหนึงพุ่นน่ะ
อืม
รถติดคักติดแน่แม่ไปสวดมนต์ไปตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นน่ะ ออกมาสี่โมงเช้ามาฮอดชั่วชีวิตจนห้าโมงเช้า
เออ โอ้อันนี้สงสางวัดเนาะแม่เนาะ
จ้า
อันนี้สงสางวัดค่ะ
จ้า แม่ก็ไปมื้อนั่นก็ไปทำบุญน้ำเพิ่นพันหา
โอ้สาธุ
สาธุยังว่าพอได้ทำบุญอีกได้ซ้ำนี้ก็ได้
ค่ะเอา
จ้า
FC ผู้ใดถึงนำคุณแม่คอมเมนต์มาเด้อค่ะ หรือจะร่วมทำบุญกับแม่ดาวก็ได้เนาะปาดวันใดสิจุดอีกละแม่ FC เพิ่นรอ
มื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันอาทิตย์บ่
จ้าวันอาทิตย์
มื้อสิบหาค่ำมันตรงวันหยังว่าแม่อยากจุดมื้อสิบหาค่ำพุ่นล่ะ
โอ้สิบห้าค่ำเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งปฏิทินก่อน
จ้า จ้า
เสียดายเมื่อวานนี่สงสัยบ่มีสัญญาณเนาะแม่หนูก็คิดว่าติพ่อแม่ล่ะ
โอ้ยขอบคุณ ยังมาเดี๋ยวหาเลาะหาก็บ่เห็นแหม
เห็นจังได้เขาบ่ได้อั่นคนหลายหลายเมื่อวาน
โอ้คนหลายอีหลีเพิ่นเพิ่นไปทำบุญคักเนาะ
อืม
ก็ยังดีอยู่ดอกว่ามันเข้าให้อยู่แม่แห่งอธิษฐานโอ้ยขอบคุณนั่นดอก แต่ FC โทรมาสามคนแล้วเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่เล่นเพิ่นบ่กลับเพิ่นเอาแต่ตรงเพิ่นเอา40เพิ่นนี่นะ
โอ
สามคนโทร้มาแล้ว
ซื้อจังไดบ่กลับเนาะ
จ้าซื้อเลขจังไดบ่กลับเพิ่นดอกว่าอ้าวขอบคุณนั่นดอก
อืม เออ
ซื้อเลขก็ต้องกลับต้องบวกเนาะ
แม่น
เพิ่นว่าไม่ได้กลับเลยขอบคุณเที่ยวหนาไหมดอกแม่ก็แม่ก็สิซื้อบ่เด้อ
อืม เออแม่ก็ เออ เอ้ยเนาะ
อาจ้า
ว่าสิถึกนำแม่ดาวเนี่ยก็ได้ลูกค่ะว่าสิโทรหาแม่อยู่โทรอยู่บ้านบ่ติด
ขอโทษมันบ่มีสัญญาณเนาะ
อืมแม่นเสียดายค่ะก็สั่นลูกก็สิซื้อนำอยู่คันว่าได้ตัวเก่านี่นะ
มันก็ออกกับต้นเนาะ จ้ะ
เออ
โอ้ย แม่ก็ได้ต้น50บาทแต่สิได้เท่าใดต้อง50บาทต้น50บาท
ค่ะ
แม่ก็บ่เคย
อืม
ได้เท่าใดวะ 50บาท
คือ ปีหนึ่งนี่แม่รู้เที่ยเดียวหนึงบ่
จ้าแต่ปีใหม่มานี่รุดเทื่อเดียวค่ะ
เลขทูปล้วนๆบ่แม่
จ้าถูกล้วนๆค่ะ
โอ้ยแม่ก็บ่ส่งไลน์ให้ลูกแน่เนอนแม่มีไลน์เบิกทรัพย์อยู่
แม่เฮ็ดหยังบ่เป็นเลยค่ะ ที่ส่งให้ส่งให้น่ะลูกเฮ็ดให้นั่นน่ะจ้ะ
โอ้ย
แม่ก็มีแต่กดรับโทรออกโทรเข้าเท่านั้นล่ะแม่เฮ็ดหยังบ่เป็นปึกปึกขอบคุณ
เออ ที่ โอ้ย
คันคันนั่นบอกลูกบอกหลานนี่เขาเฮ็ดให้ส่งให้อยู่เมื่อวานนี่พารวยบ่โทรมาน่ะก็ส่งให้เพิ่น
เสียดายจัง อืมแม่นอีหลีสามงวดสี่งวดลูกเขา
จ้า
บ่ได้ซื้อนำบ่มักเลขทูปเว้าตรงๆนะแม่เนาะ
จ้าบ่เป็นหยัง
บาดนี้สิลองซื้อนำเบิ่งกันนะมันคืออันบ่ถือบ่ถือจักเที่ยแท้
ขอบคุณอ่ากันแม่กัน
เออ
แม่ก็จุดธูปบ่เนาะก็จักสิว่าจังไดก็ตามนั่นน่ะล่ะ
เนาะ แต่ว่า FC ก็เบิ่งแม่ติดตามแม่อยู่ดอกก็สิบ่มีผู้ถืออยู่บ่คันถือก็ว่าถือให้ชื่นใจแน่เนาะ
จ้า
เลขออกมาแต่บ่ถือผู้บอกก็เมื่อยเลยเนาะ
ขอบ จ้า
เออโอ้ย
ขอบคุณ จักสิว่าจังไดเนาะ
อืม
อู้ยขอบคุณนั่นดอก เลขแม่เลขออกน้ำกรดแม่โอ้ยตายสามหนึ่งน่ะ
อืมอืมถามหนึ่งเนาะแม่ ลูกก็ซื้ออยู่งวดนั้นบ่ออก
ล่ะ มันออกเก้าสามไม่งอนนะเนาะ
ทูบล้วนๆเลยเลขแม่น่ะ
จุดธูปแม่นคักเนาะแม่เนาะโอ้โหสุดยอดเลยครับผม
จังไดเนาะ
งวดนี้มันออกออกหลังเนาะงวดก่อนมันออกหน้าใช่หลัง หลังใช่กันเนาะงวดนี้ออกสี่ศูนย์สี่เลยออกตัวกลับเนาะ
ได้สองหมื่น
ครับ
จ้ะ
ได้สองหมื่นเหรอครับแม่
งวดที่แล้วก็ไปทำบุญพันหาแล้วแม่เนาะ
สอง ทำจ้าไปทำบุญมือวานเมื่อก่อนนี่พันหาร่วมบุญน้ำพระอาจารย์
โอ้สาธุด้วยครับสาธุบุญเนาะแม่
ค่ะ
แม่ก็ใช้สองบรรพบุรุษแม่สองตระกูลกับสองพันแปด
อืม
โอ้เพิ่นกล้าทำบุญ
แม่อยู่กับตระกูลพ่อนะทำบุญในบรรพบุรุษต้องทำให้สุขตระกูลนะ
ครับ
เพราะว่าบรรพบุรุษเขาสิบ่ได้เถียงกันซะนี่นะ
อ
อืมอืมื
ม
ไปไปทำบุญโอปอเฮา
จ้า
เออสิได้ทำบุญได้บาทนี่
จ้า
โอ้โอ้เลขทูบคุณแม่นี่คือเตรียมไว้จุดปีหนึ่งเลยเหรอครับแม่ครับ
ค่ะบูชบูชามาปีนึงเลยค่ะ
โอ
ไป้บูชามาแต่ไสคือแม่นแต่แม่
อันแม่ก็เบิ่งในโทรศัพท์แล้วว่าบูชาปูเวศแม่ก็เลยให้ลูกสร้างให้นะจ๊ะ
อ๋อ
อืม
แล้วแล้วเราก็เลือกเอาเหรอครับแม่ว่างวดนี้เลือกตัวนี้ตัวนี้เหรอครับแม่
แม่ก็แม่ก็เสี่ยงจับไปนั่นล่ะ เพราะว่ามันมาเป็นกองมันฆ่ากันมาใช่ไหม
ครับ
แม่ก็เสี่ยงจับเอาอะนะ
อืมแสดงว่าคุณแม่มีเซนส์นะเนี่ยเนาะ
อืมอืม
จ้ะแม่ก็เสี่ยงจับเอาซะนี่นะ
ครับ แล้วมาบวกกับความฝันเราด้วยใช่ไหมครับแม่
อุ้ยแม่ฝันแม่แม่บอกกลับแม่ขั้นกลับแม่สิได้ตรงอยู่แม่สิได้สองหมื่นอยู่เลขสามตัว
งวดงวดที่แล้วก็สามตัวเนาะแม่เนาะเราติดต่อกันไม่ได้นะแม่เนาะเสียดายเนาะ
จ้าฝัน แม่ฝันแม่เอ้าดอกฝันได้หอไปกลางน้ำอยู่แม่น้ำกว้างกว้างหักหอวนอยู่หั่นล่ะ
ครับ
เอา FC
หอ วน
ผู้ใดถ่ายพิมพ์บาลอเด้อแม่ดาวถือเบิดปีมันสิบกว่างวดแล้วบ่แม่
พิมพ์รอไว้เนาะ
จ้า
ปาดเป็นสิบสิบงวดเนาะถูกเบิดปีปีหนึ่งรุดเทียหนึ่ง
แต่มก อืม ปีหนึ่งหลุดครั้งเดียว
เออเอาพิมพ์รอไปเด้อค่ะคันผู้ใดบ่พิมพ์รอแม่ดาวบ่ให้เลขได้งวดเนี่ย
ขอบคุณ
<laughs> สิบห้าค่ำเหรอครับแม่
ดีใจน้ำเด้อค่ะแม่
แต่อันพุละมันชิมหาค่ะแม่ถึงจะจุดเนาะ
ครับผมเอาให้ FC รอไว้นะแม่เนาะ
จ้า
โอ้ยซื้อน้ำแม่ถือกแล้วอืม
ครับขอบคุณคุณแม่นะครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
ครับเอาให้ FC พิมพ์รอไว้นะครับ FC ครับโอ้โหแม่นแม่นจริง ๆ นะครับ สามารถกลับไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะครับเนาะคุณแม่ดาวนะครับ โอ้ยถูกกันหลายไหมครับ FC ครับอื้อหือแอดมินนี่หงายท้องเลย <laughs> เอาแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะก็ดีใจกับคนที่ถูกนะครับผมส่วนอ่าสำหรับ FC ที่ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรครับ งวดหน้ายังมีอีกนะครับเนาะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมเดี๋ยว 15ค่ำเรามาเจอกันนะครับ กับคุณแม่ดาวนะครับผมเอาคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันนะครับ ผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ